เมื่อวาน 4 เมษายน
ค่ะ
Happy Birthday เนวิน ชิดชอบ
ครูใหญ่เน
จัดงานกันที่ลานศิวะ
ค่ะ
ลานศิวะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เรียกว่าบุรีรัมย์ Castle
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
หลัง ใช่ค่ะ
แหล่งใหม่ที่เนรมิตกันขึ้นมา อยู่ด้านหลังสนามช้าง
ของสนามฟุตบอลช้างใช่ค่ะ
อารีนา โอเค ก็ไปกันคึกคัก
ค่ะ
ไฮไลท์ขอ
ของงานนี้
งงานนี้มีอยู่2ไฮไลท์
ค่ะ
ไฮไลท์ที่1ก็คือมีการนำช้าง15เชือกหมอช้าง3คนจากจังหวัดสุรินทร์มาร่วมพิธีที่เรียกว่า
ค่ะ มาทำพิธี ปะกำช้างค่ะ
ไฮไลท์ที่2ใครเป็นใคร ในงาน Happy Birthday พี่เน
โอ้มเยอะมากอะติ๊กชื่อไม่ถูกเลย
ใครเป็นใครใครเป็นใคร
ใครเป็นใครละลานตามากนะคะมากันเยอะค่ะ
ละลานตามากเหลือเกิน
ละลานตาค่ะติ๊กชื่อแทบไม่ถูกเลยค่ะ
เยอะ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง สะดุดตา มากเลย
เด่นสุดอะ
ไปดูภาพเธอนิดหนึ่ง
เธอเป็นใคร
ไปดูภาพเธอนิดหนึ่ง ไปดูภาพเธอนิดหนึ่ง มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ในงาน Happy Birthday 64 ปีพี่เน สะดุดตาผู้คนมากเหลือเกินนี่เห็นนะเห็นนะ
นี่ สาวใส่แว่นใช่ไหมคะ
เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม
คุณแนน
เช็คไปเช็คมาเอ้าสาวแนนเนี่ย
ค่ะ
แนนบุญธิดาสมชัย
เป็นใครกับคุณอิสระสมชัย
สสอุบล ประชาธิปัตย์ ลูกสาวคนโปรดของพ่อใหญ่กปปส
คุณอิสระสมชัย
อ่ะนั่นสิ
ที่วางทางการเมืองไปแล้ว
นั่นสิ นั่นสินั่นสิ
มาไง
โอเค เห็นหน้าสาวแนนปั๊บสังคมการเมืองอยากรู้ นอกจากสาวแนนมีใครไป Happy Birthday พี่เนบ้าง ไปดูกันเลยนะ
ดูจากใส่เสื้อแล้วใกล้ชิดนะ
ไอ้ที่เห็น เต็มงานเลยนะ
เท่าที่
สังเกตไหมทุกคนสังเกตไหมทุกคนที่ไปในงาน
ติ๊กชื่อได้
Happy Birthday แบบพี่เนใส่เสื้อทีมเดียวกันหมดเลย
ใช่ นี่ไง เสื้อเดียวกับครูใหญ่
และต่อไปนี้ใครเป็นใครในงาน Happy Birthday 64 ปีเนวิน
เราแยกได้เป็น
เราแยกเป็น
พักๆเป็นคู่
คู่ๆเป็นกลุ่มๆเป็นก้อนๆเป็นกวนๆเป็นพักๆสส
ๆ
พรรคก้าวไกลไป Happy Birthday รวมทั้งสิ้น
เมื่อวานติ๊กชื่อได้5ค่ะหลงไปตรงไหนหรือเปล่าไม่รู้
1 1 1 1 1 1
1ค่ะคุณขวัญเลิศพานิชมาศนะคะสสชลบุรีคนที่2คุณเอกภพเพียรพิเศษสสเชียงรายตามมาด้วยคุณพีระเดชคำสมุทรสสเชียงรายและคุณเกษมสันต์มีทิพย์อันนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อและก็คุ้นมากคนนี้คารมนะคะพลพรกลางสสบัญชีรายชื่ออันนี้รู้อยู่แต่แรกละ
โอเค เฉยๆธรรมดาธรรมดา
ไม่ตื่นเต้น
กบฏหรืองูเห่าก้าวไกล
มันออกอาการมานานแล้ว
เขาเปิดหน้าเปิดตาเขาออกอาการมาตั้งนานทุกคนเห็นอาการทุกคนรู้
แล้วเขาก็แสดงตนด้วย
ไม่กักไม่บังเขาก็แสดงตัวด้วย
ใช่
อ่ะถัดไปครับ
7 สสจากพรรคพลังประชารัฐ
นั่นแน่
พลังประชารัฐย้ำนะไม่ฟังไม่ผิดค่ะ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยคุณมนเทียนสงประชาสสชัยนาทคุณสำริดแทนทรัพย์สสชัยภูมิคุณปฐมพงศ์ศูนย์จันทร์นี่สสนครปฐมคุณอนุชาน้อยวงสสพิษณุโลกคุณกฤษแก้วอยู่สสเพชรบุรีคุณสุชาติอุสาหะสสเพชรบุรีและคุณประทวนสุทธิอำนวยเดชสสลพบุรีค่ะ
ด้วยความเคารพนะ ทั้ง7สสพลังประชารัฐที่ไปปรากฏตัวอยู่ในงาน Happy Birthday เนวินเนี่ย ไปในสภาพใส่เสื้อที
ใช่ค่ะ
มภูมิใจไทย
อืม
จะให้สังคมคิดไง กลุ่มที่3สสเพื่อไทย
มาไม่น้อยนะ9 สสจากเพื่อไทยค่ะ
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยคุณวุฒิชัยกิติธเนศวรสสนครนายกคุณสุชาติพินโยสสนครราชสีมาคุณนพชีวนันท์นะคะสสพระนครศรีอยุธยาคุณนิยมช่างพินิจสสพิษณุโลกคุณจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษคุณธีระไตรสรณกุลสสศรีสะเกษคุณผ่องศรีแซ่จึงสสศรีสะเกษคุณจักรพัฒน์ชัยสารสสอุดรธานีและคุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลืออันนี้สสกทมค่ะ
น่าสนใจประเดิมชัยบุญช่วยเหลือสสกทมพรรคเพื่อไทยไปกับเขาด้วยเหมือนกันละ ย้ำอีกครั้งนะครับกวนไหนก็แล้วแต่เมื่อเข้าไปในเขตงาน Happy Birthday ของพี่เนใส่เสื้อทีมทั้งนั้น
ค่ะ
สังคมการเมืองก็ฟุ้งซ่านสิ
คิดเยอะคิดเยอะ
คิดเยอะ
หรือเขาแจกเสื้อให้ใส่
เอาละครับไปดูพรรคเล็กๆบ้างมีใครไป
ใช่ค่ะ
Happy Birthday พี่เน
มี1สสจากชาติพัฒนาค่ะคุณสมัครป้องวงสสสมุทรสาครและ1สสจากประชาธิปัตย์ตะกี้บอกไปแล้วคุณแนนบุญธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีและมี3สสจากเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะไปกับเขาด้วยเหมือนกันคุณธนัททวีเกื้อกูลกิจนะคะสสตากคุณณัฐพลจรัสพีพงศ์นะคะเป็นสสสุรินทร์และคุณธนสิทธิ์โคสุรัตน์นะคะสสอุบลราชธานี
ด้วยความเคารพนะ
ยังไม่หมด
28 สส ที่เรานำขึ้นจอเนี่ยนะ ในข้อเท็จจริงนะมันมากกว่า 28 ยกตัวอย่างเช่นสสเศรษฐกิจไทย เด็กของผู้กองธรรมนัส
ไป3
ไป Happy Birthday ทั้งหมด 5 คนด้วยกันไม่ใช่ 3
อ๋อไป5ใช่แต่ปรากฏชื่อแค่3ใช่ไหม
คืออย่างนี้
ยังไม่เป็นทางการหรอหรือยังไงเพิ่งดิว
ส สต่างพรรคที่ไป Happy Birthday แสดงอาการซบอกพี่เนนะ
ค่ะ
จะแบ่งเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มที่ไม่ปรากฏตัวในงาน Happy Birthday
ค่ะ
4 ตุลา เขาบินเข้าบุรีรัมย์ตั้งแต่คืนวันที่ 3 คืนวันที่3เนี่ย
ค่ะ ไปล่วงหน้าเหรอ
ถูกต้องคืนวันที่ 3เนี่ยกลับก่อนไม่กลับก่อนไม่รู้แต่วันที่4 เขาไม่ปรากฏตัวในงาน
แล้วก็กลับก่อน ไม่เห็น เขารู้
28เนี่ยหมายถึง28ที่เอาหน้าไปโชว์ในงาน
อ๋อ
แต่มีอีกจำนวนหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเศรษฐกิจไทยเนี่ยไปกันจริงๆ5เป็นอย่างน้อย ปรากฏตัวในงาน Happy Birthday 3อีก
แล้วอีก2อยู่ไหนอ่ะ
อีก2เนี่ยเขาไปตั้งแต่คืนวันที่2ไอ้คืนวันที่3
แอบอยู่ไหนอ่ะ อ้าวเหรอ ไปล่วงหน้า
ไปล่วงหน้าไป happy birthday แบบปิดหน้าปิดตา
อืม
มันยังดิวไม่จบ ยังดิวค้างอยู่
อืมแต่ต้องไปเช็คชื่อ
หรื อขอบังไว้ก่อนผมไม่รู้
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่ะ จาก 3 สสเศรษฐกิจไทยถัดไปใครอีกครับ
เป็น1สสจากเพื่อชาติอารีไกรนราคนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อและ1สสประชาภิวัฒน์ก็ไม่ได้แปลกใจคุณนันทนาสงประชาสสบัญชีรายชื่อเช่นกันค่ะ
อันนี้ไม่น่าแปลกใจ
ไม่แปลกใจ
แต่มีคำถามเยอะนิดนึงก็คืออารีไกรนารา
ทำไมคะ
ทำไมไปอยู่กับพี่เนได้ โอเค
เวลาเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนได้
แล้ว
ค่ะ
เอาประมาณนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือบางส่วนเท่าที่เปิดหน้าเปิดตาเท่าที่เช็คชื่อกันในงาน
ค่ะ
Happy Birthday 64 ปีของพี่เนนะ
ค่ะจริงๆมีมากกว่านี้ไม่ใช่น้อยกว่านี้นะจริงๆมีมากกว่านี้
จริงๆมีมากกว่านี้แต่ด้วยความเคารพอย่าเพิ่งสรุปว่าจะไปทั้งหมดที่ปรากฏตัว
ย้ำว่ามีมากกว่านี้ อืม
ใน 28 ที่เปิดหน้าเปิดตาเอาเข้าจริง
ค่ะ
ๆจะมากกว่านี้เท่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้ไม่ถึง 28 มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นในทางการเมือง
อืม
น้องนวล <laughs> น้องนวล
<laughs> อย่าเรียกชื่อนี้เลยสงสารเขาอุตส่าห์เป็นพรีเซนเตอร์ของประช ุมเอเปก
อ่ะโอเค อยากเรียกน้องนวล
เออ
นวลเจ้าเอ๋ยโอเคคืออย่างนี้
<laughs>
ในทางการเมือง
ยังไงคะ
ในบริบทปัจจุบันโฟกัสไปที่ภูมิใจไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาดูแลคนดีมาก
มากที่สุดอะ
แล้วก็ มาเดี๋ยวพี่หนูก็จะมาเตะน้องหมาแก่อีก
อ่ะพอละ
คืองี้ บางครั้งเนี่ยนะในทางการเมืองเนี่ยในสถานการณ์อย่างขนาดเนี้ย ไม่เอา
ยังไงเนี่ย อ่ะไม่เอาก็ไม่เอายังไงพูดไม่พูดเอาให้ชัด อ่ะ
แหม
เปลี่ยนใจแล้วกัน
เอางี้
อะไรคะ
แหมเขาชวนไปกินข้าวเขาชวนไปกินของอร่อยอร่อยกูจะไปแม่
ก็คิดดูก่อนนิดนึงอ่ะเล่นตัวหน่อย
เอ้า มีเหรอเล่นตัว
<laughs>
เอ้าเขาชวนพี่นวลไปกินเป๋าฮื้อเม็กซิกัน
ไม่กิน อยู่ที่คนชวน
เขาชวนไปกินเป๋าฮื้อเม็กซิกัน
อืม
ถ้าคนชวนเขาไม่อั้นน่ะ
เออ
เป๋าฮื้อไม่ใช่สไลด์บางๆนะเป๋าฮื้อหั่นเป็นลูกเต๋า
อืม ชิ้นหนาๆโตๆเต็มคำ
ชิ้นใหญ่ๆ
เคี้ยวเต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำ เต็มไม้เต็มมืออ่ะ
<laughs> ว่าไม่ชอบกินเป่าฮื้อซะด้วยสิของแพง
หรือหูฉลามแผ่นเบลอเลย
โอ้ไม่ค่ะรณรงค์
ชวนไปกินหูฉลามแผ่นเบลอ
ไม่กินเหมือนกันค่ะ
เจ้ามือไม่อั้นเนี่ยเขาอยากเลี้ยงอ่ะ
เออรักโลกค่ะไม่ไปไม่ไปค่ะรักโลกรักสิ่งแวดล้อมไม่กินค่ะหูฉลามเป็นไงชัดไหมอืม
คุณไปไหมอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ว่าอะไร
<laughs> ชัดเจน
ไม่ได้ว่าอะไร
<laughs>
เดี๋ยวอ่ะเป่าฮื้อไม่เอาใช่ไหม
อ๋อฮือก็ไม่กินหูฉลามก็ไม่กินของแพงไม่กิน
หูไอ้หลามก็ไม่เอาใช่ไหม
ไม่กินรณรงค์
และอีกอย่างหนึ่งอะเอาไหม
อะไรคะ พอเหอะรู้นะอ่ะ
โอเคพอ ดังนั้นในทางการเมืองมันต้องดูใกล้ๆเขาก็เริ่มวิจารณ์กันอยู่นะครับว่าภูมิใจไทยดูคล้ายกับอึกทึกคึกโครม
ใช่
โอ้ดูอลังการงานสร้าง แต่ คะแนนในการเลือกตั้งจริงๆจะมาขนาดไหน
นั่นแหละ
มันจะมาครบ ตามฟอร์มที่มันอลังการงานสร้างหรือไม่มันเป็นเรื่องที่ท้าพิสูจน์พอสมควร
ถล่มทลายไหม ตามสส ใช่ค่ะทฤษฎีนี้
เอาเป็นว่าเมื่อวานนะ
อืม
พี่เน ประกาศสถานะตัวเองเป็นครูใหญ่
ใช่ค่ะ
ครูใหญ่ก็ speaking เป็นวาทกรรมทางการเมืองมากมายก่ายกองทีเดียวไปฟังครูใหญ่
แน่นอนค่ะเป็นครูใหญ่ ใช่ค่ะ
speaking
ฟังเลยค่ะ
ขอบคุณ พี่น้องทุกคนนะครับ ทางพี่น้องที่ อยู่พรรคภูมิใจไทยแล้วพี่น้องที่กำลังจะมาอยู่พรรคภูมิใจไทย นะครับ ขอบคุณในทุกกำลังใจนะครับขอบคุณในทุกคำอวยพร สิ่งที่ เป็นพรที่ดีสำหรับผมมากที่สุดก็คือ การได้เห็นพวกเราทุกคนชนะเลือกตั้งกลับมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ ขอให้เราเป็นภาคการเมือง ที่สามารถยุติความขัดแย้ง ภายในบ้านเมือง เพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่อย่างมีความสุขเลิกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แก้ปัญหาปากท้องความทุกข์ยากของประชาชนเป้าหมายของการเป็นนักการเมืองที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องคิดถึงประชาชน ประชาชนคือศูนย์กลาง แล้วก็ทำงานทุกอย่าง เพื่อมีเป้าหมายในการ ลดปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน วันนี้สำหรับผมอายุมากขึ้นทุกวัน ก็ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็บอกแล้วว่าผมมีหน้าที่เป็นครูใหญ่ก็จะเป็นครูใหญ่ให้ตลอดไป นะครับ ก็หวังว่า ครูใหญ่จะมีโอกาสมีลูกศิษย์สักคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีกันของ ก็ บอกอย่างเดียวนะครับ ถ้าการลงเลือกตั้งเที่ยวหน้า ไม่สู้ให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมก็ลาออกจากครูใหญ่ ครับ ครับขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับขอให้ทุกคนชนะเลือกตั้งยินดีต้อนรับพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนที่ กำลังจะเดินเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแล้วลงสนามเลือกตั้งไปด้วยกันเป้าหมายอย่างที่หัวหน้าพรรคพูดไว้ครับต้อง100 ขึ้นครับขอบคุณครับ
อ่ะชัดนะต้อนรับสมาชิกกำลังจะเดินเข้าบ้านภูมิใจไทย
ดังนั้นย้อนกลับไปอ่าน ทั้ง28ชื่อ
หรือมากกว่านั้น
หรือมากกว่านั้น โอเค
<laughs> โอเครับทราบ
ที่จริงนะมีอีกคลิปหนึ่ง ครูใหญ่เนวินประกาศ ปักธง120ที่นั่ง
ใช่มาแล้วเลขตัวนี้
แต่ในทางการเมืองนะ เขาก็ประเมินกันว่าภูมิใจไทยก็น่าจะอยู่ที่100บวกลบ
มีโอกาสใช่ไปอยู่แล้ว
คำถามก็คือ100บวกลบกี่เปอร์เซ็นต์
บวกเท่าไหร่
ถ้าบวกลบ 10% ก็คือตั้งแต่90ยัน 110ถ้าบวกลบ20มันก็สามารถวิ่งได้ตั้งแต่
ค่ะ ถึง 180ถึง 120
80ถึง 120ประมาณเนี้ยไม่เกินจาก100บวกลบ
ใช่
20% นี่คือการคาดการณ์ทางการเมืองและประเมินจากบริบทณปัจจุบันนะ
ค่ะณปัจจุบันแต่ถึงวันเลือกตั้ง
กว่าจะถึงวันนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ ถูกค่ะ
กว่าจะถึงวันนั้นอะไรมันก็เปลี่ยนได้
ค่ะ
แต่ เห็นคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยผมขำๆนะ ขำ
ขำอะไรคะ
ๆเพื่อไทย มีหัวหน้าพรรคชื่อหมอชลน่านศรีแก้ว
ใช่ค่ะถูกต้อง
และก็มีอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้า
ครอบครัว
ครอบครัวเพื่อไทย
ใช่ค่ะ
กลับไปที่ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยมีหัวหน้าพรรคชื่ออนุทินชาญวีรกูล และก็มีเนวินชิดชอบเป็นครูใหญ่
ครูใหญ่
ภูมิใจไทย นี่คือนวัตกรรมทางการเมืองแบบไทยๆไม่มีที่ไหนในโลก
Thailand only
Only นี่คือ format ทางการเมือง ที่ โลกทั้งใบต้องมาศึกษาต้องมาเรียนรู้จากประเทศไทย
มาศึกษามาวิจัยมาเก็บข้อมูลทำวิจัยเลย
น่าสนใจนะ
น่าสนใจทฤษฎีนี้จะตอบโจทย์อะไรอย่างไรค่ะ
น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ
ค่ะ อ่ะ
เมื่อสักครู่เราบอกใช่ไหมครับว่า ใน 28 มีชื่อลูกน้องของผู้กองธรรมนัสมีชื่อสส
3 คน ที่ปรากฏชื่อนะ
เศรษฐกิจไทย 3แต่ข้อมูลของหมาแก่ เขาบอกว่าเขาเช็คกันแล้วในเศรษฐกิจไทยมัน 5 อีก 2 ไปร่วมงานตั้งแต่คืนวันที่ 3
แต่รู้แล้วเป็นใครใช่ไหม
รู้
รู้แล้วใช่ไหมเป็นใคร
คำถามก็คือ พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย เศรษฐกิจไทยจะเหลืออยู่กี่คน คำถามที่ต่อเนื่องกันไป นอกจาก ผู้กองจะเหลือคนเดินตามกี่คนกันแน่ ยังมีคำถามต่อเนื่องแล้วผู้กอง จะ นำน้องๆนำพี่เพื่อนน้อง เดินต่ออย่างไร ในช่วงหน้า
อ่ะช่วงหน้ามาว่ากันนะคะพักกันสักครู่ค่ะ